สวัสดีครับมาพบกับผมสวนหนุ่มเมืองพรหม นะครับวันนี้ก็มาเจอกันในวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 18 เมษายน 2564 นะครับ วันนี้ก็มาเจอกัน ช่วงบ่ายๆนะครับช่วงบ่ายๆวันนี้ดูบรรยากาศด้านบนก็มี เมฆมากนะครับมีเมฆมาก เสียงฟ้าร้องผมนึกว่า ประเทศเมียนมาเขาโจมตีถล่มกันด้วยขีปนาวุธนะครับเสียงฟ้า เนี่ยครับเสียงฟ้ายังฟ้าร้องฟ้าคำรามเสียงดังมากครับ นี่นะครับ ก็มา ใส่นะครับใส่ขี้ไก่แล้วก็มากบโคนนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็เอาหญ้าออกนะครับ ผมก็อัดขี้ไก่นะครับ อ้อยชุดนี้อ้อยชุดที่4นะครับ3 เดือนแล้วครับนี่ ปลูกวันที่ 10 มกรานะครับชุดนี้ 11 มกรา นี่นะครับ ผมก็ใส่ขี้ไก่แล้วผมก็จะกบโคนอย่างเงี้ยนะครับ
กับไผมา
ดินมันชุ่มอยู่นะครับ อ้าว ไอ้วัคซีนตัว แขกไม่ได้รับเชิญนะครับลูกชายนะครับ แขกไม่ได้รับเชิญ นี่นะครับ ถอยก่อนเลยลูก ถอยก่อนถอยก่อน นี่นะครับผมก็จะกบโคนประมาณนี้นะครับ โอเคไปพาไปดูเลย พาเดินชมเลยว่าสวนชุดที่ 4กับชุดที่5ฝั่งโน้นชุดที่5นี่แล้วมานี่แล้ววัคซีนแล้ว นี่มานี่มานี่มานี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไป ไม่ได้มาก็พอ
เนี่ย
กำลัง เอาหญ้าอ้อย
อ้อยวางยาขนาดนี้วางยากำลังจะเอา อ้อย บอกเลย
<laughs> ไปบ่ได้
เจ้าหัว อ้อยกำลังงามเยอะแยะยังก็ว่าไปเจ้าสาว ว่าตาอันชั่วนั่นโลดกระแสกบมันบ่ยากหรอกว่าเต้าฝุ่นใส่กบผ้าเดียว
นั่นแหละบักวี่ก็บอกว่าโตก็ใส่ฝุ่นกินว่ากบทุกคน
แผลกบมันถึงยากอย่างใส่แผลกบปล่อยดีมันสิหลายปานใดว่าแต่ใส่ฝุ่นแล้ว
ตอนนี้เราไปไทยเห็ดเนี่ยรั้วเนี่ย
หึ
ไทยเห็ดเนี่ย ลงเห็ดไปให้ไปเห็ดปูมันแล้วแม่
โอเค
มาใส่ขี้ไก่ได้เห็ดมาจ้ะ
ทำไมผ่านแล้วตัวคน ตัวเดียว
หมูบ่มาเฮ็ด
อันนึงมันได้หลายเด้อมันได้นั่นเด้อละกรอบเด้อ ละกรอบสองกรอบนะจ้าว่ามันตัวน่ะห้อยมันตัว
มาไทยไหมไม่ไง
เอ้ายังบ่เฒ่า
พอพอ พอ อันนี้พอ เอาใส่สองกรอบพอสองกรอบสามกรอบกะว่ามันหนาจังหน่อยก็นั่นเลย ละ ใส่ทำนั่นล่ะสองกรอบพอ เอาใส่ขังเราก็ใส่ขังสั่น งับลงกลางๆเลยน่ะ เอาใส่ตรงตัวกลาง พอสำหรับพออีกน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเอาทั้งนั้น พอเดี๋ยวจับให้มันนั่น
มาแล้วป่ะ หยุดสต็อปไว้หรือต่อเลย
ต่อ
เฮ้ยไง
หยุดเลยวะ
โอเคแป๊บนึง นี่นะครับเดี๋ยวจะ กบโคนนะครับนี่ก็คือ กบโคนของผมก็ โรยขี้ไก่แล้วก็จะกบโคนแบบนี้นะครับ โอเคครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม กดไลค์ให้กำลังใจสวนหนุ่มเมืองกรมขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ